สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการ support ทุกๆช่องทางนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่อง The Tarot of the Prince ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้าไปนะคะ รับชมในคลิปวิดีโอ สิบสอง ราศีนะคะ ใครอยากที่จะไปรับชม สิบสอง ราศีก็ที่ช่อง The Tarot of the Prince ได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักนะคะ คุณจะได้ครองรักกับใครในปีนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะนะคะ Perfect Timing ของไพ่นางฟ้าคำตอบนี้ที่กำลังจะบอกกับทุกๆคนค่ะ เราจะใช้สามสำรับในการทำนายนะคะ แต่ว่าจะใช้ไพ่คำตอบก่อนนะคะ ขอพลังงานทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในปีนี้นะคะ คุณจะได้ครองครองรักนะคะ กับใครในปีนี้ค่ะ เรามาดูกันนะ คุณเจอใคร คุณจะได้ครองรักกับใครในปีนี้คะ พลังงานของทุกๆคน คุณกำลังจะได้ครองรักกับใครในปีนี้ ขอคำตอบของนางฟ้าค่ะ Not the right time. There's something better ค่ะ คุณกำลังจะได้ครองรักกับใครในเร็วๆนี้ Look for a sign ในเร็วๆนี้ก็ในปีนี้นะคะ Remain positive คำตอบออกมานะคะ บอกเลยนะคะ บางอย่างที่คุณรอคอยนั้นจะยังไม่ถึงเวลานะคะ จังหวะที่ใช่ของชีวิตนั่นเอง Trust ค่ะ You already แต่ยังไม่จบนะคะ เราจะมาขยายความกัน Romance ค่ะ คุณกำลังจะได้ครองรักกับใครในปีนี้ within the next few months few weeks ค่ะ ขออภัย คุณกำลังได้ครองรักกับใคร Meditation brings answer ค่ะ If you believe เห็นพลังงานในบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้บางท่านเหมือนกับว่าจังหวะบางสิ่งบางอย่างยังไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะ ต้องทำอย่างอื่นก่อนนะคะ เช่นอาจจะเหมือนกับว่าได้เรียนรู้อะไรของกันและกันนะคะ ได้พบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดฝัน บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามานะคะ บางสิ่งบางอย่างที่รอคอยจังหวะชีวิตจริงๆนะคะ เช่นอาจจะเพิ่งรู้จักกันนะคะ หรือว่ากำลังที่จะเปิดใจ แล้วยังไม่ถึงเวลาที่จะครองรัก แต่เหมือนกับว่าเป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะ การมีพลังงานที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์แล้วก็เรียนรู้ความสัมพันธ์ไปอย่างมั่นคง บางท่านไม่เชื่อเลยว่าจะได้ครองรักนะคะ กับเขาคนนั้นหรือเปล่านะคะ ขอให้เชื่อไว้ค่ะ เพราะว่าคุณพร้อมแล้ว บางท่านนะคะ พร้อมแล้วจริงๆที่จะได้ครองรักและพบเจอกับเขาในปีนี้นะคะ เขาเรียกว่าความโรแมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ มันจะเกิดการเริ่มต้นหรือว่าอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะคะ และเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลย เพราะว่า ถ้าคุณเชื่อ เพราะว่าบางท่านไม่เชื่อเลยนะคะ ว่าจะได้ครองรักหรือว่าที่จะได้รู้จักใครใหม่ๆไหมนะคะ บางท่านเป็นคนที่โสดแล้วเข้ามาในความสัมพันธ์ยังไม่รู้เลยว่าจะจะเจอหรือไม่เจอยังไงนะคะ ถ้าคุณเชื่อค่ะ คุณจะได้พบเจอเขาคนนั้น แค่ต้องรู้สึกว่าเราคิดบวกไว้ มีพลังงานบวกไว้ เพราะอะไรที่ใช่มันจะแสดงนะคะ ทั้งสัญชาตญาณ ทั้งพลังงานบวกๆที่มันบวกไปในทางที่ดีค่ะ เพราะว่าความรักรักแท้ที่ดีมันจะมีพลังงานที่ positive ทีละ step ทีละ step ในความสัมพันธ์ให้มั่นคงขึ้น ให้รู้สึกว่าเห็นเป้าหมาย เห็นเห็นอนาคตกันและกัน ให้เชื่อใจและไว้ใจกันและกัน จนไปถึง step ของการเริ่มต้นของความรักรักแท้ หรือว่าความโรแมนติกในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตต้องเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากการเรียนรู้ เริ่มต้นจากจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเลยว่าจังหวะอะไรที่มันมันใช่หรือไม่ใช่นะคะ มันอาจจะใช่แล้วตอนแรก แต่ว่ามันยังไม่ได้ใช่ในการลงตัวที่จะได้ครองรักนะคะสำหรับบางท่าน บางท่านก็ได้ครองรักปีนี้แหละนะคะ มีความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้น มีการได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กันมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบเลยที่กำลังจะออกมานะคะ เพราะว่า มีหลากหลายพลังงานที่เข้ามาดูในคลิปนี้ และหลากหลายพลังงานนั้น คุณกำลังมองหาคนที่ใช่ของคุณอยู่ เช่นกำลังรู้สึกว่ารอคอยใครสักคนหนึ่งกำลังรู้สึกว่าฉันจะได้ จะได้ไหมเนาะหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ครองรัก หรือว่าเราไม่มีคู่ เราจะมีคู่หรือเปล่านะคะ แค่รู้สึกว่าบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลาที่จะเจอนะ บางอย่างมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าเรียนรู้ความสัมพันธ์กัน มันอาจจะมีบางสิ่งอย่างที่ต่างคนต่างทำซึ่งกันและกัน เช่น การสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องของการงาน เรื่องของอย่างอื่นนะคะ หรือบางท่านก็กล้ากลัวที่จะเปิดใจที่จะได้ออกเดทนั่นเอง เพราะว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ถ้าคุณเชื่อมองหาสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง คิดบวกไว้ในความรักความสัมพันธ์เชื่อ แล้วคุณพร้อมแล้วที่ได้เจอความรัก คุณก็จะได้ออกเดทกับคนนั้น จังหวะการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยที่ ที่จะเกิดขึ้น เพราะคุณจะได้พบเจอกับ Soul Connection นะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ผูกพันกัน แล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์กัน เพราะว่าคนที่จะครองรัก แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน ต้องมีการเชื่อมโยงนะคะ เรื่องของจิตวิญญาณ ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกของการรอคอย เจอกันมาแล้ว แล้วมาเจอกันในชาตินี้ ภพชาตินี้นะคะ เราจะเดินหน้าความสัมพันธ์กันอย่างไร เพราะว่ามัน มันไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ แต่ความผูกพันการจำกันได้ มันก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เราได้ รู้สึกรู้จักกันมากขึ้น เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ในชาติภพนี้ ในครั้งนี้ที่ ที่จะได้มาพบเจอกันนั่นเองนะคะ มาค่ะ ทีนี้เรามาดูคำตอบนะคะ อันดับแรกแล้ว อันดับต่อไปนะคะ ขอ สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะตั้งใจก็ดีหรือว่าไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของ Oracle Card สำหรับนี้กันค่ะ คุณกำลังที่จะได้ครองรักกับใคร ในปีนี้นะคะ Less Deeply นะคะ ใบนี้จะออกมาค่ะ หมายเลข สี่สิบสอง ค่ะ หมายเลข สี่สิบสี่ นะคะ คุณกำลังได้ครองรักกับใครในปีนี้ ขอ Play ว้าว เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ออกมาเป็นโทนสีทองนะคะ สีครีมทองเหลือง ส้มนะคะ คุณกำลังได้ครองรักกับใครในปีนี้คะ อัศวินดาบนะคะ ธาตุลมมาแรงนะคะ คุณกำลังที่จะได้ครองรักกับใครในปีนี้ ขอพลังงานนะคะ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ ว้าว สี่ไม้เท้า คุณกำลังจะได้ครองรักกับใครในปีนี้คะ ราชินีดาบนะคะ ธาตุไฟ ธาตุลม คุณกำลังได้ครองรักกับใครนะ ราชาดาบค่ะ ธาตุลม โอ้โห มาแรงนะคะ พลังงาน คุณกำลังจะได้ครองรักกับใครในปีนี้คะ สิบเหรียญ ว้าว นะคะ สี่เหรียญนะคะ แหม คนคนนี้นะคะ สง่างามเหลือเกินนะคะ ธาตุดินนะคะ ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ ที่ออกมาอย่างโดดเด่นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นพลังงานธาตุที่เป็นพลังงานธาตุและเป็นพลังงาน energy ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเป็นได้ทุกพลังงานและก็ราศีนะคะ คือคุณอาจจะเป็นฝั่ง ไฟธาตุไฟก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นลมหรือเขาจะเป็นน้ำหรือว่าเขาเป็นไฟคุณเป็นน้ำก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าแต่ละอย่างมันเป็นพลังงานองค์รวมแต่ energy ของเขาคนนี้ที่คุณจะได้ครองรักนะคะ สวยงามสง่ามากเลยค่ะ เพราะคนคนนี้ค่ะ มีพลังงานของความเป็นฮีโร่นะคะ อัศวินดาบธาตุลมนะคะ ใบแรกเลยนะคะ คนคนนี้มีความ องอาจ สง่างาม กล้าได้กล้าเสียกล้าชน กล้าเผชิญนะคะ พูดจริงทำจริง ไม่ได้มาเล่นๆ และเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองค่ะ มีการฉะฉานนะคะ ในเรื่องของการ การวางแผน การลุย การเจรจานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอึด มีความอดทน กล้านักเลงนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ มี มีเหตุและผล มีตรรกะนะคะ เมื่อคิดแล้วทำแล้วลุยนะคะ ลุยอย่างเดียว แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรด้วยนะคะ มีความฉะฉานในตัวตนของตัวเองนะคะ สปอร์ต กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ แล้วก็มีเหตุและผลสูงนะคะ ผ่านอะไรมาอย่างมากมายในชีวิตของเขาอะค่ะ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวมาอย่างมากมายนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง หนักเบาเอาสู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ของการคมนะคะ เฉียบคม เฉียบแหลมในเรื่องของความคิด การพูดการจา หรือว่าความฉลาดนะคะ มากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้า เป็นคนที่มองหาความจริงจังในความสัมพันธ์ค่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันอดทน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง เป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เหมือนกับว่าตัวตนของเขาอะค่ะ ทำงาน หมกมุ่นทำงาน ทำงานเยอะนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆ มันเป็นพลังงานของความสุข เขาเป็นคนที่ต้องจัดการ มีอะไรต้องจัดการแล้วก็ดูแลตัวบริวาร หรือว่าครอบครัวของเขาเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะ support นะคะ บุคคลรอบข้างนะคะ หรือว่าบริวารของเขานั่นเองนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็คือเขามาพร้อมกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ และคุณและเขามี nature พลังงานของราชาดาบ ราชินีดาบ คุณเป็นคู่แท้กันนะคะ คู่แท้ที่มีความคล้ายกันและเหมือนกันมากนะคะ ขึ้นมาเป็น เป็นพลังงานของความเซ็กซี่ ความมีเสน่ห์ ฉลาด เก่ง มีความสามารถนะคะ และเป็นคนที่ตัดคือตัดจบก็คือจบ มี energy เหมือนกันมากๆค่ะ มีความคล้ายละม้ายกันมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแฝดเลยทีเดียว เขาเรียกว่าคนที่เป็นคู่หรือว่าการครองรักกันนะคะ จะมีอะไรเหมือนกันและคล้ายกัน เขาเรียกว่าคู่แท้ที่มีอะไรที่เหมือนกันและคล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นรสนิยม ความคิดความอ่านนะคะ ไอเดียความฉลาด เชื่อเฉือนกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคำคม วาจา ความเซ็กซี่ ความดูดีมีเสน่ห์ ความเท่นะคะ ไลฟ์สไตล์ของคุณที่ ที่มันคลิกกัน มันเข้ากันนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ฉะฉาน เก่งเหมือนกันนะคะ และเขาบอกเลยว่าคุณและเขาเหมือนกับว่า เกิดมาเพื่อคู่กันและกัน เกิดมาเพื่อเป็นคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน คู่ชีวิตที่มีความเก่งมีความสามารถเหมือนกันค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูไลฟ์สไตล์ของความสูง มีเสน่ห์ มีความสง่างาม เนี๊ยบ คมกริบ มีความเท่ มีความเซ็กซี่นะคะ สูงได้ใจ รูปร่างหน้าตาได้ใจนะคะ แล้วก็เป็นคนสะอาดสะอ้าน ดูเหมือนจะแบบมันเป๊ะเหลือเกินนะคะ เขาอะค่ะ ดูท่าทางเขามันมีความเป๊ะ มีความ โอ้โห เหมือนกับ เอ๊ะ เขา เขาเท่ดีนะ เขาอาจจะมีคนชอบเยอะ หรือว่ามีเสน่ห์เยอะ แล้วก็เป็นคนที่ดูสะอาดสะอ้าน จริงจังนะคะ ชัดเจน มีเหตุและผลนะคะ เป็นระดับผู้นำขึ้นไป และคุณก็มีความเซ็กซี่ มีเสน่ห์มากๆ ด้วยความเก่งความฉลาด และคุณ คุณและเขาเหมือนกับเกิดมาเพื่อที่แบบเป็นคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน เพราะอะไรคะ เพราะว่าขึ้นเป็นสิบเหรียญนี่คือคู่ชีวิตจริงๆนะคะ ที่ เป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็คู่ชีวิตที่ ช่วยกัน เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์แบบมั่งคั่งและก็มั่นคงมากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัว ต่างคนต่างรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเหมือนกิ่งทองใบหยกเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่รักครองรักกันแบบเก่งมากๆ ถ้า ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฉลาด เขาฉลาดมากกว่าคุณนะคะ เก่งมากกว่านะคะ ดูสุขุมนุ่มลึก ดูมีความชัดเจนมากๆ ถ้าคิดคิดเป็นเหตุเป็นผลมาหมดแล้วค่ะ คนคนนี้ชอบวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์มีเหตุและผล อาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นหนุ่มนักธุรกิจนะคะ นักพัฒนาระดับผู้นำ คนที่มีความคิดการวิเคราะห์การความคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรใหม่ๆ หรือว่าการเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ความคิดที่แตกต่างมากๆเลยนะคะ และถ้าเขาไม่ได้เป็นถึง ความร่ำรวยขนาดนั้น แสดงว่าเขาคนนี้เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองค่ะ อย่างที่บอกการลงทุนการประเมิน การลงทุนเรื่องของการเงิน การงานอะไรแบบนี้ ซึ่งเขามีความฉลาดความเก่งความสามารถของเขามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น เป็นคู่ที่ เกิดมาเพื่อครองรักครองคู่กับคุณเลยทีเดียว เพราะนั้นแม้มีความต่างแม้ความมีความอะไรก็ตามค่ะ มันจะมันจะลงตัวแล้วก็เติบโตกันไปได้ สี่เหรียญเขามีความหวงแหนแล้วก็หึงหวงคุณนะคะ แต่เป็นความอะไรที่พอดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ในการใช้จ่ายการเก็บออมหรือว่าเป็นนักลงทุนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นักลงทุนนักเจรจานะคะ หรือว่าทำเรื่องของอสังหานะคะ เกี่ยวกับการเงินหรือว่าออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาในพื้นที่นะคะ ในที่นั้นๆก็ได้เช่นกัน อาจจะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านในเรื่องของการสร้างเม็ดเงินนะคะ ต่างๆนานาเช่นกันนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่า มันเป็น มันเป็นความรักที่ต่างคนต่างเข้าใจนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับคุณและเขามีความลึกซึ้งความดีฟในความสัมพันธ์ เขาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจค่ะ เพราะว่าขึ้นอะไรที่เป็นคู่กันมากๆเลย มองตาก็รู้ใจ แล้วก็เกิดมาเพื่อกันและกันนะคะ เกิดมาเพื่อที่จะได้สร้างชีวิตที่มั่น มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งด้วยกันนะคะ ผ่านอะไรมาอย่าง มากมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ มีความ มีความแบบ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าโหน่าทึ่ง และเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่เป็นคนที่คุณไม่เคยที่จะคิดว่าที่จะได้เจอกับเขาคนนี้เหลือเกินนะคะ เหมือนเป็นคนที่เกินความคาดฝันในฝันของคุณนะ เช่นเขาอาจจะมีความเท่ หล่อนะคะ เท่มากหล่อมากตรงสเปคตรงหัวใจไม่ว่าจะเป็นความสูงรูปร่างหน้าตาจมูกคิ้วปากอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าหุ่นอะไรแบบนี้เช่นกัน เพราะว่ามีความคล้ายละไมมาก แล้วก็มีอะไรที่เหมือนกับตรงสเปคแล้วก็ตรงหัวใจจริงๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็มีความมีเหตุผลมากๆนะคะ ลุคก็ ถ้า เขาจะเขามีความฉลาด แล้วเขาเป็นคนที่คิดในการพูดการเจรจา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช้อารมณ์นะคะ ใน ไม่ใช้อารมณ์ เป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของวาทศิลป์นะคะ ในการเจรจาการพูดคุยเหตุและผลมากๆนะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาด คุณก็จะเหมือนกัน แต่ แต่ว่าลักษณะผู้หญิงของเราจะมีความอ่อนไหวนะคะ หวั่นไหวบางสิ่งบางอย่างในใจนะคะ ก็คือเป็นคนที่ดูนิ่งๆเหมือนกันไลฟ์สไตล์นะคะ ใช่ก็คือใช่นะคะ อะไรรู้สึกว่ามีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครืออะไรแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน เพราะนั้นคุณกับเขามันจะมีอะไรที่อัศวินไม้เท้าไล่ล่านะคะ กันและกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องต่างคนต่างเข้าใจ ต่างคนต่างมีแง่หรืออารมณ์บางอย่างหวงแหนนะคะ ต่างกัน บ้าง ต่างกันมีอะไรที่ต่างกัน แต่มีความมี stage ของความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างผลัดกันไล่ล่านั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่เชื่อเฉือนแล้วก็ คมกริบในความสัมพันธ์แล้วก็ deep แล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ นี่คือคู่แท้จริงๆที่จะแบบสร้างความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลย นะคะ สามารถที่จะยกย่องคุณในเรื่องของหน้าที่การงานส่งเสริมคุณด้วยนะคะ เขาเรียกว่าส่งเสริมในทุกๆด้านด้วยเช่นกันนะคะ สามารถที่จะมองเห็นคุณมีความสุขนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ทุกๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ เกิดมาเพื่อหวงแหน เกิดมาเพื่อรักคุณคนเดียวนะคะ เกิดมาเพื่อที่จะสร้างทุกสิ่งอย่างไปด้วยกันกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าระยะทางระหว่างคุณและเขามันอาจจะต้องพิสูจน์กันด้วยระยะทางต่างคนต่างภาษาหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นความรักที่ ครองคู่กันอย่างเป็นความรักแล้วก็อย่างลึกซึ้งนะคะ เหมือนกับบางสิ่งที่ เป็นความสัมพันธ์แบบ long term ระยะยาวแบบผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ค่ะ ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ เพราะฉะนั้นระยะความสัมพันธ์ของคุณก็จะเป็นปีขึ้นไปนะคะ เหมือนกับว่าปีแรกรู้สึกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นแห่งความสัมพันธ์นะคะ มีความหวานความโรแมนติก ปีที่สอง เริ่มที่จะแบบนิ่งละ สโลละนะคะ หรือว่าเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกันนะคะ ปีที่สามก็มั่นคงมากขึ้นไหม จะเป็นไปยังไง เพราะว่าแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีแต่สิ่งดีๆที่จะ support แล้วก็ดูแลกันและกันนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่ความลึกซึ้งระหว่างคนทั้งสองคนที่เป็นคนรักและคู่รักกันนะคะ จะได้พบเจอกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอใครที่มีความเหมือนคุณนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นเรื่องการเชื่อมโยงของความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมานะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะคะ แต่มันก็มีความขัดแย้งกันนะคะ บ้างแหละ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ ลิ้นกับฟันนะคะ กระชุ่มกระชวยนะคะ ไม่ ไม่ดูน่าเบื่อนะคะ แบบนั้นนั่นเองค่ะ และหรือ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เขาแบบมั่นคงทั้ง ทั้ง เอ่อ การกระทำนะคะ ชัดเจนทั้งการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลา เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณทั้งสองคนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไปต่อไม่ได้แล้ว มันจะมีความชัดเจนในตัวเอง ถ้าไปต่อไม่ได้ก็จะซื้อ ก็คือปฏิเสธและเซโนกัน แต่ถ้ามันไปต่อได้คุณและเขาจะ จะรู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่ ที่คล้ายกันไอเดียเป้าหมายอนาคตแล้วก็ชีวิต เหมือนกับว่ามี มีรสนิยมมีเป้าหมายในชีวิตที่เป็นไปทางเดียวกันว่าต้องการแต่งงานสร้างครอบครัว ตั้งแต่เดทแรกที่พบเจอค่ะ แล้วเขาคนนี้ทำอะไรอย่างชัดเจนและจริงจังนะคะ ไม่ได้ทำอะไรแบบเล่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ มีความ เป็นคนที่ดู ดูจะแบบ support คุณได้นะคะ ถ้าคือเขามีความเป็นคนที่ดู ดูใช้เงินประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ด้วยอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองอย่างที่บอกค่ะ แต่ว่าถ้ามันคุ้มค่าเขาคนนี้คือสามารถดูแลคุณได้ทั้งชีวิตแหละนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็อสังหาไปด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็นคู่ชีวิต partnership ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ครองรักกับเขาคนนี้แล้วมีอะไรร่วมกันค่ะ กิจกรรม เอ่อ กิจการร่วมกัน เช่น ทำอะไรร่วมกัน เปิดร้านร่วมกัน หรือว่าเป็น partner หุ้นส่วนชีวิตร่วมกันในระยะยาวด้วยนะคะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่ ที่ทำให้รู้สึกเบื่อเลยว่าเป็นพลังงานตื่นเต้นทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนกับว่าถ้าจะ ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่า มันดูนิ่งๆ ดูมั่นคงแล้วอะ คุณกับเขาก็จะมีอะไรที่แตกยอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับเป็นการที่แบบต่างคนต่างเป็นคนที่มีความคิดอะไรใหม่ๆนะคะ ตลอดเวลาเสมอ เหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่อยากให้ คือเป็นคน เป็นคู่ที่มี attraction ต่อกันนะคะ มันก็จะมีเรื่องของการแบบ เออ เรามาทำกิจกรรมอันนี้กันไหม เรามาทำอันนี้กันไหมนะคะ ต่างคนต่างชอบความท้าทาย ต่างคนต่างมีอะไรที่คลิกกัน คล้ายกัน เหมือนกัน เติมเต็มซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เป็นคู่ครองนะคะ มากๆเลย เพราะฉะนั้นปีนี้คุณอาจจะได้ ถ้าได้พบเจอกับเขาแล้วนะคะ มีโอกาสพบเจอกันมานานแล้ว หรือว่าเข้าถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์แล้ว มีโอกาสที่จะได้สละโสดนะคะ สละโสดได้แต่งงานได้มั่นหมาย หรือว่าได้วางแผนอนาคตกันมากขึ้นนะคะ อนาคตอันอีกยาวไกลนะคะ อาจจะได้เขาเรียกว่าลองมาอยู่ด้วยกันนะคะ ลองมาอยู่ด้วยกัน ลองมาใช้ชีวิตด้วยกัน หรือว่ามีการได้วางแผนอนาคตกันอย่างจริงจังมากขึ้นว่า เออ ปีนี้จะอย่างนี้นะ ฉันจะทำอันนี้ ฉันจะอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าสร้างอนาคต เห็นอนาคตความมั่งคั่ง มั่นคงกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ นะคะ นี่คือ คู่ครองที่คุณจะได้ครองรักกับเขาปีนี้นะคะทุกคน นะคะ ความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใครที่โสดนะ คุณจะได้เจอคนที่เขามีความคล้ายละม้ายกันกับคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ ไอเดียความคิดความอ่านนะคะ คู่ครองยังไงก็ต้องคล้ายแล้วก็เหมือนกัน มีอะไรที่เป็นไปทางเดียวกันนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน สิบเหรียญความมั่งคั่งนะคะ ในชีวิตเรื่องของการแต่งงานนะ การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านที่เข้ามาดูคลิปนะคะกำลังโสดในซ้ำเพิ่งจะโสดหรือว่าโสดมานานแล้วนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้ออกเดทค่ะนะคะเพื่ออาจจะได้ออกเดทกับคนคนนี้หรือว่าอาจจะได้ออกเดทกับใครอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเองนะคะ ว้าวนะคะได้พบเจอกับใครที่พิเศษแล้วก็ลึกซึ้งมากๆนะคะ ขอพลังงาน Romance Angels นะคะ New Love ความรักครั้งใหม่ค่ะนะคะที่คุณจะได้ครองรักนะคะก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งความรักที่เข้ามานะคะคนที่คุณจะได้ครองรักนั่นเองนะคะถ้าใครรู้สึกว่า โสดนะคะแม่หมอขานะคะแต่ว่าจะได้ครองรักปีนี้หรออาจจะได้เดทได้เจอค่ะอย่างที่บอกนะ This could be the one you already met the romantic partner you seek บางท่านเจอแล้วนะคะกำลังที่จะได้ครองรักครองหลักปักฐานในปีนี้แหละนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน trust เชื่อนะคะว่าใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังที่ได้เอ๊ะหรือว่าเราจะเปิดใจสักทีนึงหรือว่าคุณอาจจะได้ ได้ตำแหน่งงานใหม่ได้โยกย้ายงานใหม่ได้โยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในชีวิตแล้วคุณได้พบเจอกับเขาหรือว่าได้ไปงานสังสรรค์ได้พบปะ connection ใหม่ๆแล้วคุณได้พบเจอกับเขาก็ได้เชื่อว่าสถานการณ์ที่คุณมี intuition สัญชาตญาณในตัวตนของคุณจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ของคุณ เป็นคู่ที่จะมาครองรักกันนั่นเองนะคะเพราะนั้นมีสิทธิ์มีโอกาสได้ออกเดทกับคนใหม่ๆความรักครั้งใหม่นะคะบางท่าน เรียนรู้ความสัมพันธ์มานานแล้วนะคะใครที่ มีโอกาส ที่จะแบบเจอกันแล้วนะคะช่วงจังหวะ timing คุณมีโอกาสครองรักกับเขาปีนี้แน่นอนได้อยู่ด้วยกันหรือว่าได้วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะอย่างจริงจังชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ครองรักกับคนที่เป็นสเปคนะคะตรงใจกับหัวใจที่รอคอยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแฮปปี้มากๆสวัสดีค่ะ